สวัสดีครับพ่อน้องพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮาทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวท๊อปลูกอีสานบ้านโคกครับ ก่อนจะไปรับชมฝากพี่น้องกดติดตามให้ผมหน่อยเด้อครับ เอาเงินซอยเหลือไร่ละพันไผออกแล้วครับ แล้วก็โดนหักแน่ครับพี่น้อง เม่นบอกผมนำแน่เด้อครับ มา
เงินไร่ละพันออกแล้ว แต่ว่าธกสหักเงินเลยว่าซานธกสหักเงิน เหลืออยู่กี่พัน จากเงินหมื่นหนึ่งเหลือห้าพันก็มี เหลือสามพันก็มี เหลือเจ็ดพันก็มี เอ้าธกสคือหักเงินหักหนี้เออหักหนี้อ๋อที่จริงมากมันบ่แม่นเนาะพี่น้องอ่ามันเป็นในส่วนของที่ท่านสสชี้แจงนี่ครับ ถ้าหากว่าธกส หักเงินในบัญชีเฮาโดยที่บ่บอกบ่กล่าวหรือว่าอ่าหักใช้หนี้เลยนี่ผิดทันทีเพิ่นว่าผิดทันทีผิดกฎหมายทันทีครับผมขออนุญาตนำเอาคำเว้าของท่านสสบิ๊กชัชวาลแพทยาไทยมาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังครับท่านสสเราบอกว่าธกสไม่มีสิทธิ์ที่จะมาหักเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลหักบ่ได้เด็ดขาดคันหักธกสมีความผิดทันทีเงินไร่ละพันเข้าบัญชีแล้ว แต่ว่าปรากฏว่าถูกหักจากธกสชัชวาลมีคำตอบครับพี่น้องครับ หลายคนบอกว่าธกสเป็นอย่างเขาคือหักเงินในบัญชี หลังจากที่โอนเงินเข้าให้แล้ว อันที่จริงท่านสสเพิ่นสอบถามไปทางธกสแล้วครับว่า มันเป็นการหักเงินในกรณีที่รอบการโอนไร่ละพันปีวังหันนี่ พี่น้องได้รับการโอนมาเกินพอได้รับการโอนมาเกินทั้งธกสกับเกษตรอำเภอเขาก็เลยจำเป็นต้องหักคืนตามตัวเลขข้อเท็จจริง นี่คือสิ่งที่ธกสชี้แจงมาครับ ซึ่งมันสิเกิดขึ้นล้านคนนี่สิเกิดขึ้นประมาณหลักร้อยหลักพันคนนี่แหละคนที่โอนเกิน โอนผิดพลาด แต่ที่พี่น้องบอกว่าเขาหักหนี้ธกสหักหนี้เฮาหานั้นบ่แม่นความจริงครับ เพราะว่าธกสบ่มีสิทธิ์ที่จะมาหักเงินซอยเหลือจากทางรัฐบาลอันนี้หักบ่ได้นะครับหักบ่ได้เด็ดขาดคันหักธกสมีความผิดทันทีนะครับนอกเสียจากว่าเป็นเรื่องที่มีการโอนผิดพลาดในปีการผลิตที่ผ่านมา คือโอนเกินนั่นแหละครับเขาก็เลยต้องมาหักคืนในรอบนี้คันพี่น้องยังสงสัยครับพี่น้องต้องไปติดต่อที่เกษตรอำเภอหรือว่าธกสนะครับเพื่อสิได้ยืนยันข้อมูลข้อเท็จจริงสิได้บ่บ่ของบ่คาใจเด้อพี่น้องเด้อเอ้ามีคำตอบให้แล้ว นั่นก็คือคำตอบจากทั้งธกสที่ท่านชัชวาลแพทยาไทยได้นำมาเนาะไปถามท่านผู้จัดการธกสแล้วมันเป็นเพราะว่าหยังที่เงินไร่ละพันเข้าปุ๊บมันได้บ่ครบ ได้บ่ครบเป็นเพราะอีหยังพอไปเบิ่งบัญชีแล้วมันโดนหักไปคนละ สามพัน สี่พันพอไปอัปเดตแล้วนะที่นี่ก็บ่กล้าไปถามธกสว่ามันหักค่าหยังนั่นแน่บางคนเหลือพันเดียวก็มี บางคนเหลือ สองพัน ก็มีจังซี่เออที่จริงแล้วมันก็เป็นอย่างที่ท่านสสชัชวาลเว้าหั่นล่ะพี่น้อง ว่าปีกายนี่ปีหกเจ็ดนะเอาเว้าง่ายๆซะปีหกเจ็ดเพิ่นโอนเงินมาได้ละพันน่ะ ปรากฏว่าโอนผิดบัญชีก็มี โอนเกินก็มีนั่นแน่เออธกสเนี่ยมันก็อาจสิมีการทำงานผิดพลาดกัน แต่ว่ายามที่มื้อเจ้าได้เงินเกินมานี่เฮาบ่ได้เอาไปคืนเพิ่นเงียบกริบเลยแม่นบ่ครับพี่น้อง ถ้าเงินเกินคนละ สองพัน สองพัน นี่บ่พากันเอาไปคืนเพิ่นว่าเงินมันเกินหมื่นนึงเด้อมีบ่พี่น้องมีไผเอาไปคืนบ่เข้าไปธกสแล้วบอกเพิ่นว่าเงินไร่ละพันออกมาได้คนละหมื่นนึงแต่ว่าของข่อยคือได้หมื่นห้าคือเกินมาหลายแต่คือบ่ได้หมื่นนึงคือเขา ที่จริงมันต้องได้หมื่นหนึ่งเด้อ่าธนาคารธกสก็สิบอกว่ามันเกินคืนมันมันโอนโอนเกินตัวนั้นโอนผิดเขาก็สิหักเงินส่วนเกินเอาคืนบัดนี้แต่นี่เกษตรกรชาวนาไทยเฮาพากันได้มานี่เงียบกริบเลยเด้ล่ะเนาะก็สำคัญกับเฮาไปซื้อของอยู่ร้านค้าแล้วเขาทอนเงินผิดนั่นล่ะพี่น้องเออแม่ค้าก็ทอนเงินผิดมาให้แบงค์ร้อยทอนมาเก้าร้อยบาทก็มีแม่นบ่พี่น้องไผเคยเป็นสารภาพมาเลย <laughs> ผมก็เคยได้คือกันครับตอนนั้นผมไปซื้อของจ่ายให้แม่ค้าแบงค์ห้าร้อยไปบัดนี้ซื้อของไปตอนนั้นถ้าผมจำบ่ผิดสิประมาณสองร้อยกว่าบาทนี่แหละครับแต่ว่าแม่ค้าเพิ่นละทอนให้ผมเจ็ดร้อยกว่าบาทนั่นนะมันเป็นแบบนั้นผมก็ได้เอาไปคืนเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าคนทำมาหากินนำกันเพิ่นก็กินเล็กกินน้อยกำไรเพิ่นก็บ่หลายเนาะครับได้ห้าบาทกินบาทสองบาทนั่นแหละพี่น้องกำไรเพิ่นถ้ามันผิดมันบ่ถูกต้องก็ต้องยกตัวอย่างมาพอให้พี่น้องเข้าใจเนาะครับเนาะเอาอันนี้ก็เป็นคำตอบของท่านสสบิ๊กชัชวาลแพทย์ยาไทยก็ถือว่าชัดเจนเนาะกรณีที่ เงินไร่ละพันนี่ถ้าธกสโอนมาให้แล้วมีการหักคืนประมาณร้อย สองร้อยอย่างซี่นี่ก็สามารถตรวจสอบได้เนาะพี่น้องเฮาสามารถเข้าไปสอบถามธกสได้เด้อว่าอันนี้เพิ่นหักค่าหยังเหรอเออถามเพิ่นบ่ต้องไปโวยวายโอ้ยเว้าดีๆนำเพิ่นเนาะครับว่าอ่าเงินของข่อยในบัญชีคือหักจังซั่นจังซี่บ่ต้องไปโวยวายให้เพิ่นเด้อครับพี่น้องคนเฮามันเว้ากันได้ถามดีๆก็ได้บางคนนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้เฮ็ดหยังบ่ทันได้ถามหยังบ่ทันได้ฮู้จักว่าไผผิดบ่ผิดโวยวายเสียงดังไว้ก่อนละเออเฮ็ดจังซี่ได้จังใดจังซั่นจังซี่อุ้ยเสียงแข็งใส่บัดนี้มีเออขึ้นเสียงใส่ที่จริงมาเฮาเว้ากันดีๆเนาะบ่เข้าใจมองใดหมู่เจ้าก็สอบถามเพิ่นเงินแม่คือหายลูกลาเงินคือได้บ่ครบเฮ้อเออมันคือเป็นแบบนี้เพิ่นหักหยังอยู่บ่ล่ะเพิ่นก็สิเบิ่งรายการหักอยู่จังซั่นจังซี่ถามเพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นในอันที่เฮาสงสัยเนาะครับพี่น้องเออเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เว้าม่วนเด้เวลาเพิ่นตอบเมาเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยมันเป็นจังซั่นเด้แม่เป็นจังซี่เด้พอปีกายนี่ทางธนาคารธกสเพิ่นโอนเงินเข้ามาหมื่นห้าเด้อแม่ให้หมู่เจ้าลองเอาสมุดบัญชีมามามาตรวจเบิ่งว่ามันแม่นบ่เงินคือเกินมาตั้ง ห้าพัน เนาะครับที่จริงแล้วมันต้องได้หมื่นนึงเด้อ่าแต่นี่มันโอนเกินมามันผิดตั้ง ห้าพัน เนาะเออปีนี้โอนมาไร่ละพันเพิ่นก็เลยหักไฟหักขึ้นแน่ก็จบบาดนี้แม่นบ่มันมีหลักฐานอยู่แน่นี่พี่น้องก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้นำเนาะพี่น้องซ้ำนี่มันก็จบเอ้าผมก็คงคิดว่าพี่น้องเฮาสิเข้าใจแล้วเนาะครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮารอเด้อแต่ว่ารอบวันที่สิบแปดที่สิมานี่น่าสิได้เงินกันเกือบเบิดสุคนแล้วล่ะเนาะพี่น้องเพราะว่าการประชาคมนี่หลายพื้นที่หรือว่าเกือบเบิดแล้วเนาะหรือว่าประชาคมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าสิส่งข้อมูลกันแล้วรอก่อนเด้อได้กันแน่นอนครับเพราะว่าผมไปเบิ่งรายละเอียดในตารางของธนาคารธกสที่เพิ่นแจ้งเข้ามาประชาสัมพันธ์กันเข้ามาของเกษตรอำเภอนี่หลายอำเภอก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วยังสิได้พี่น้องเอาถ้าเรื่องที่คนสิบ่ได้ที่สุดก็คือผู้ที่มีปัญหาเรื่องที่เรื่องทางอาจสิถูกฟ้องหรืออาจสิขายที่หรืออาโอนให้ลูกให้เต้าที่ส่งเข้ามาใหม่จังซี่นี่อ่าถ้ากรณีแบบนี้ก็ต้องเริ่มต้นใหม่เนาะครับก็ต้องไปเฮ็ดอันนี้ใหม่ ต้องไปวัดใหม่เฮ็ดทุกอย่างใหม่เนาะครับเนาะ และก็ในส่วนของผู้ที่มีปัญหาอีกด้านหนึ่งที่ธกสโอนวันที่สามที่บ่ได้เงินนี่ ถ้าหากว่าพี่น้องบ่ไปติดต่อเรื่องการทำบัญชีใหม่ หรือว่าการอัปเดตบัญชีนี่ อันนั้นก็สิเลื่อนออกไปอีกเด้ เพราะว่าธกสโอนไปแล้วมันบ่เข้าแหมครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเฮาก็อัปเดตเด้อ อันนี้ก็ให้เข้าใจเนาะครับพี่น้อง เอ้า มื้อนี้บ่าวท๊อปลูกอีสานบ้านโคกมีแนวมาฝากพี่ตอนน้องส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้พี่น้องมีความสุข อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ